นี่ร้านป้าออสวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าออส วันนี้วันอาทิตย์พวกเรามากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านป้าออสในแถว Thai town กันค่ะ เย็นตาโฟ เส้นหมี่เย็นตาโฟ และข้างนี้ทอดมัน กินก่อน นี่เราซื้อผักอีตู ที่ร้าน ของคนไทย ที่อยู่ในมุมตรงสโมกทั้งหมดนี้ ผักอีตูแล้วก็ต้นกะเพราแล้วก็ผักหอมเปย์17 เหรียญ ถึงแล้ว มันชื่อว่าอะไรนะ เราจะมาซื้อขนมที่บ้านขนมไทย แถวนี้เขาเรียกว่า Thai town เต็มไปด้วย เรือนแพ สยามคลาสสิก เราไปหาที่จอดหยอดเหรียญ$1ดีกว่า แถวข้างหน้านี้ตัวเองมีปะเนี่ยหน้าเนี้ย อ๋อเป็นถนน ได้แล้วที่จอด1 เหรียญ ได้ที่จอดแล้ว จะได้สอนท่านผู้ชมด้วยว่า เราจะใช้บัตรรูดในการจอด แล้วก็รอให้มัน อะไรนะ approve ใช่ไหม ฮะ
จอดฟรี
<laughs> เอาจริงเหรอ
1 ชั่วโมงครับ
อ๋อ จอดฟรีซะอีก นี่ ถ้าใครมีเงินเหรียญก็หยอดตรงนี้ ถ้าใครมีบัตร insert ตรงนี้ แต่วันนี้จอดฟรีปะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์จอดฟรี บ้านขนมไทย ในที่สุดก็ได้กินขนมไทยๆแล้ว
เนี่ยเขาเรียกว่าเหมาเข่ง <laughs> เขาเรียกว่าเหมาเข่งปะ ไป
นี่ ดูดิ
ให้ดู
เดี๋ยวค่อยถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะ ว่ามันเยอะขนาดไหน
ไปเดิน
เอามีเพลงแคลิฟอร์เนียด้วย พอดีเลยเราอยู่ downtown พอดีเลย ขากลับค่ะขากลับ แดดเปรี้ยงๆวันนี้ นี่ที่เราไปซื้อน้องมา 17 เหรียญ 3 อัน ก็ได้แก่ ผักหอมเปรย์ ตัวมันเรียกภาษาไทยว่าอะไร
ผักชีป่ะ
ผักชีฝรั่ง
ชีฝรั่ง
นี่ไงผักอีตูที่เราต้องการ
แมงลัก
มากเลยใบแมงลัก แล้วก็นี่กะเพรา จุ้ยบอกว่า มันจะทนได้ไหม แต่เสียดายเนาะที่นี่เนาะดินมันไม่ค่อยดี ถ้ามันดินดีหน่อยเราก็สามารถเอาน้องลงไปในดินได้นะตัวเนาะ ตัวดูดิเขาเพาะเก่งมากเลยนะ
เดี๋ยวมาดูกัน ว่าได้อะไรบ้าง ยูโร ขนมยูโรเค้ก โปเต้ ฮานามิ มีแต่ขนมกระป๋องทั้งนั้นเลย ขนมปาร์ตี้ ขนมปาปริก้า คอนเน่ มะขามจี๊ดจ๊าด โอ้ มะขามเปรี้ยวแซ่บของจุ๋ยแหละโอ้ยทำไมตัวเองเอามะขามมาเยอะมากเลยอ่ะ บ้านมะขาม นี่ก็มะขาม นี่ล่ะ ขนมอะไรนึกไม่ออกแล้วอ่ะ ไส้ ใบเตย นี่มะยม นี่ไง คริสปี้เครป ขนมเบื้อง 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 9 ดอลลาร์ 270 บาท ขนมเปี๊ยะ 6 ดอลลาร์ แล้วก็ มะม่วงเบา ที่เราอยากกิน กับ มะขามดอง 3 รสที่เราอยากกิน เย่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 
ขนมจากร้านบ้านขนมไทย แพงเท่าไหร่เราก็ต้องซื้อกินเพราะเราอยากกินขนมไทยมานานแล้ว ฟินไปเลยค่ะมื้อนี้